เมื่อพวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์มาถามพระเยซูว่า บัญญัติข้อใด สำคัญที่สุด นะ อันนี้เขามาถามพระเยซู หรือมาทดสอบพระเยซูก็ อาจจะว่าได้นะครับ บางคนก็อยากมาถามด้วยความ อยากรู้ด้วยความจริงใจ ใน มัทธิว บทที่ยี่สิบสองข้อสามสิบสี่ถึงข้อที่สี่สิบนะครับ กล่าวไว้ว่า ฝ่ายพวกฟาริสีเมื่อได้ยินว่าพระองค์ทรงกระทำให้พวกสดูสี นิ่งอั้นอยู่ จึงประชุมกัน มีบาเลียนผู้หนึ่งในพวกเขาทดลองถามพระองค์ว่า อาจารย์เจ้าค่ะ ในธรรมบัญญัตินั้นข้อใดสำคัญที่สุด พระเยซูทรงตอบเขาว่า จงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้า และด้วยสิ้นสุดความคิดของเจ้า นั่นแหละ เป็นพระบัญญัติข้อใหญ่ และข้อต้น ข้อที่สองก็เหมือนกันคือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ธรรมบัญญัติและคำของผู้เผยพระวจนะทั้งสิ้น ก็ขึ้นอยู่กับ พระบัญญัติสองข้อนี้ พระเยซูตรัสกับเขาว่า หนังสือบัญญัติ หรือพระคัมภีร์เดิมทั้งเล่ม สรุปได้สองข้อ นี่คือคำตอบของพระเยซู เปาโลได้พูดไว้ ในหนังสือโรมบทที่สิบสามข้อที่สิบว่า ความรัก ไม่ทำอันตรายเพื่อนบ้านเลย เหตุฉะนั้นความรักจึงเป็นการปฏิบัติตาม ธรรมบัญญัติอย่างครบถ้วนหรืออย่างสมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้ยอห์น ก็พูดไว้นะครับ ใน บทที่สามข้อสิบหก เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ด้วยความรักของพระเจ้าพระบิดาจึงได้ส่งพระเยซูคริสต์มา เพื่อจะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะครับ และวันที่สามทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย นะการเป็นขึ้นมาเป็นการแสดงว่าการไถ่นั้นสำเร็จ สำเร็จแล้วในครั้งเดียวเป็นผลนิรันดร์ พระเยซูประกาศนะครับ บนไม้กางเขนก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์ว่าสำเร็จแล้ว อยู่ในยอห์นนะครับ บทที่สิบเก้าข้อสามสิบกล่าวไว้ว่า เมื่อพระเยซูทรงรับเหล้าองุ่นเปรี้ยวแล้วพระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้ว และก้มศีรษะลงสิ้นพระชนม์ ในหนังสือฮีบรูบทที่เก้า ข้อที่สิบสอง บอกไว้ว่า พระองค์เสด็จเข้าไปในวิสุทธิสถานเพียงครั้งเดียวเท่านั้น และพระองค์ไม่ได้ทรงนำเลือดแพะ และเลือดลูกวัวเข้าไป แต่ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไป และทรงสำเร็จการไถ่บาปชั่วนิรันดร์ โดยการรักษาบัญญัติบัญญัตินะครับที่บันทึกไว้ในคัมภีร์นั้น ต้องรักษาได้ทุกข้อจึงจะเป็นคนชอบธรรม เป็นลูกของพระเจ้า เป็นคนชอบธรรม คือไม่มีบาป นะจึงจะไปสวรรค์ได้ ในกาลาเตียนะครับบทที่สามข้อสิบ ถึงข้อที่ สิบสี่บอกว่า เพราะว่าคนทั้งหลาย ซึ่งพึ่งการประพฤติตามบัญญัติ ตามธรรมบัญญัติก็ถูกแช่งสาป เพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ทุกคนที่มิได้ประพฤติตามข้อความทุกข้อ ที่เขียนไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติก็ถูกแช่งสาป เป็นที่ประจักษ์ ชัดอยู่แล้วว่า ไม่มีผู้ใดเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า ด้วยธรรมบัญญัติได้เลย เพราะว่าคนชอบธรรมจะมีชีวิต ดำรงอยู่โดยความเชื่อ แต่ธรรมบัญญัติไม่ได้อาศัยความเชื่อ เพราะผู้ที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติ ก็จะได้ ดำรงชีวิตก็จะได้ชีวิตดำรงอยู่ โดยธรรมบัญญัตินั้น พระคริสต์ ทรงไถ่เราให้พ้น ความแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติ โดยการที่พระองค์ทรง ยอมถูกแช่งสาปเพื่อเรา เพราะพระคัมภีร์เขียน ไว้ว่าทุกคนที่ต้องถูกแขวนบนต้นไม้ ต้องถูก สาปแช่ง เมื่อพระพร ทางอับราฮัมจะได้มาถึงคนต่างชาติทั้งหลาย เพราะพระเยซูคริสต์ เพื่อเราจะได้รับ พระวิญญาณตามพระสัญญาด้วยความเชื่อ อันนี้คือ พระคัมภีร์ได้กล่าว ว่าไม่มีใครเป็นคนชอบธรรม หรือ ไม่มีใครที่จะ ทำตามบัญญัติได้อย่างครบถ้วนผิดข้อหนึ่งก็คือผิดทั้งหมด นี่คือพระคำของพระเจ้าได้กล่าวไว้นะครับเราจะมาดูในตอนต่อไป นะครับว่า จะบอกทางที่เราจะเป็นคนชอบธรรมนะได้อย่างไรนะครับ